สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวกีสีดาและบ่าวอลงสีดาด้วยนะจ๊ะทุกคน <coughs> ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวกีและบ่าวหลงสีดาด้วยนะจ๊ะ ดูสิลูกผมร้องไห้หาแม่นะทุกคนนะไม่ใช่ร้องไห้หาพ่อนะร้องไห้หาแม่นะ แม่เขาออกไปตลาดแป๊บเดียว เมื่อตะกี้นี้เขาร้องไห้ผมก็มาถ่ายคลิปเขาก็ไม่ร้องไห้เลยนะทุกคนดู อ่าฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวกีด้วยจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของบ่าวกีเกี่ยวกับลูกนะทุกคนนะ ผมถ่ายคลิปกับลูกตลอดเลยนะทุกคนนะ อ่า <coughs> วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคนผมก็มาถ่ายคลิปเกี่ยวกับลูก ผม เฮ้ย ร้องไห้ทำไม บ่เอาโอ้บ่จับบ่จับน่า <laughs> ดึงโทรศัพท์ไป ไอ้ ปี้ คุณอารมณ์ไทยอ่ะนี่นะนี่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  <laughs> โอ้ดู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  นี่นี่ ไอ้แขวห่าง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใครเข้ามาแล้วก็ฝากรับชมจนจบคลิปด้วยจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปของเบากีและอ่า เป็นกำลังใจให้อาหลงด้วย ลูกผมก็จะพยายาม ทำคลิปออกมาเรื่อยๆจ้า เห็นไหมทุกคนลูกผมน่ารักไหม ผมเพิ่งตื่นนะทุกคนนะตื่นเลยเดี๋ยวผมก็จะไปล้างหน้าล้างตา ล้างหน้าล้างตารอแม่เขากลับมาผมก็จะไป ล้างหน้าล้างตาก็กินข้าวกินน้ำผมก็จะไปทำงานนะทุกคนนะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เบากีด้วยจ้า อ่าเจอกันคลิปหน้านะจ้าทุกคนบ๊ายบาย